สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูจิรการนวลละอองนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องแบบรูปและความสัมพันธ์ครั้งที่2กันค่ะ พิจารณาการจัดเรียงแก้วต่อไปนี้ แต่ละรูปมีแก้วกี่ใบ เขาถามหาก่อนนะว่า รูปที่1เนี่ยมีแก้วกี่ใบนักเรียนลองคิดดิ รูปที่1มีแก้วกี่ใบ1ใบ รูปที่2เรามีแก้วกี่ใบ เราจะคิดง่ายๆคือ แถวล่างเนี่ยมีกี่ใบ2อันนี้มีกี่ใบ1ฉะนั้นบวกกันได้3รูปที่2มีแก้ว3ใบ รูปที่3ล่ะ นับ1 2 3ได้6ใบ บวกกัน รูปที่4ล่ะ1 2 3 4บวกกันธรรมดา4บวก3ได้7 7บวก2ได้9 9บวก1ได้10ทีนี้เรารู้หมดแล้ว ว่ารูปแต่ละรูปเนี่ยมีแก้วกี่ใบ รูปที่1ก็คือ1ใบ รูปที่2คือเท่าไหร่3ใบ รูปที่3ล่ะมี6ใบ รูปที่4มีกี่ใบ10ใบ ทีนี้โจทย์ก็ถามหาว่า ถ้าเรียงแก้วในลักษณะนี้ รูปที่5จะมีแก้วกี่ใบ แสดงว่ามันต้องมีกี่ชั้นล่ะ5ชั้นใช่ไหม เพราะรูปที่4เนี่ยมีแค่4ชั้น รูปที่5ก็ต้องมี5ชั้น ก็เริ่มตั้งแต่ข้างบน1 2 3 4 5 5ชั้น รูปที่5ก็คือเอาตัวพวกนี้บวกกันทั้งหมด วิธีที่ง่ายที่สุดนะในการจับในการบวก ครูจะให้จับคู่ให้มันได้เท่ากับ10 5บวก4บวก1ได้10เหลือตัวนี้2บวก3ได้5ดังนั้นตัวนี้ก็คือได้15ดังนั้นรูปที่5จะมีแก้วกี่ใบ15ใบ เดี๋ยวดูรูปต่อไปกันค่ะ เขาบอกว่าพิจารณาการจัดเรียงแก้วต่อไปนี้ โดยถ้าเรียงแก้วในลักษณะ นี้รูปที่7รูปที่7จะมีแก้วกี่ใบ ให้นักเรียนเขียนก่อน รูปที่7จะมีแก้วกี่ใบ รูปที่1มีแก้วกี่ใบ1ใบ รูปที่2ล่ะ1บวก2ได้3รูปที่3ล่ะ1 2 3ได้6รูปที่4 1 2 3 4 4บวก3ได้7 7บวก2ได้9 9บวก1ได้10สังเกตอะไรไหม ถ้ารูปที่1มันก็จะมีชั้นเดียวก็คือ1รูปที่2ก็มี1 2รูปที่3คือ1 2 3รูปที่4คือ1 2 3 4ดังนั้นรูปที่7ก็ต้องมีอะไรกี่ชั้น7ชั้น ก็คือมี1มี2มี3มี4มี5มี6มี7แล้วเขาอยากรู้ว่ารวมทั้งหมดได้กี่ใบ ฉะนั้นจับคู่กันให้มันได้เท่ากับ10 7บวก3ได้10มาเขียนตรงนี้6บวก4ได้10ที่เหลือ ไม่มีอะไรรวมกันแล้วได้10 5บวก2ได้เท่าไหร่7 7บวก1เป็น8แสดงว่าบวกอีก8ข้างหน้าตัวนี้คือ20ใช่ไหม ดังนั้นพอขีดละ10ตัวเนี้ยเราขีดละ10ก็เป็น28ตอบจะมีแก้วกี่ใบ28ใบ เดี๋ยวดูรูปต่อไปกันค่ะ เขาบอกว่าพิจารณาการเรียงรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสต่อไปนี้ โจทย์ก็ถามหาว่าแต่ละรูปเนี่ยจะมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเขียวเนี่ยกี่รูป รูปที่1กี่รูปล่ะ1รูปง่ายมาก รูปที่2ล่ะ กี่รูปนับ4รูปที่3ล่ะ9รูปที่4นับได้16รู้ไหม มันมีสูตรอยู่สูตรหนึ่ง นักเรียนน่าจะจำได้ สูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสว่าไง พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็คือด้านคูณด้าน เราไม่ต้องมานับอย่างนี้แล้ว เราก็คือจับด้านคูณด้านเลย อันนี้คือ1อันนี้คือ1ใช่คูณกัน1คูณ1ได้1อันนี้ด้านละเท่ากี่อันล่ะ2ด้านละ2ด้านนี้2 2คูณ2ได้4เห็นไหม อันนี้ล่ะด้านละเท่าไหร่3 3คูณ3ได้9รูปที่4ล่ะ4คูณ4ได้16นี่ไง ดังนั้นเราสามารถตอบได้แล้วว่า รูปแต่ละรูปเนี่ยมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกี่รูป รูปที่1มีสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่าไหร่1รูปสี่เหลี่ยมรูปที่2ล่ะมีกี่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส4รูป รูปที่3ล่ะมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกี่รูป9รูป รูปที่4ล่ะมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกี่รูป16รูปเดี๋ยวดูรูปต่อไปนะคะ พิจารณาการเรียงรูปสี่เหลี่ยมต่อไปนี้ เขาถามหาว่า รูปที่10จะมีสี่เหลี่ยมตัวนี้กี่รูป เรารู้แล้วใช่ไหมว่าสูตรพื้นที่ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้าน อันนี้ก็เป็น1คูณ1ได้เท่ากับ1 2คูณ2ได้เท่ากับ4รูปที่3ก็คือ3คูณ3ได้เท่ากับ9รูปนี้ก็คือ4คูณ4ได้เท่ากับ16แต่โจทย์ถามหารูปที่10รูปที่10 นักเรียนดูความสัมพันธ์รูปที่1ก็มีด้านแค่ด้านเดียวเอาใหม่ ลบอันนี้ก่อน รูปที่1ก็จะมีแค่ด้านเดียวก็คือ1รูปที่2ก็คือมีด้านละ2รูปที่3ก็คือมีด้านยาวด้านละ3รูปที่4คือยาวด้านละ4ดังนั้นรูปที่10ก็คือต้องเป็นยาวด้านละ10พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้าน10คูณ10ได้100ดังนั้นมีกี่รูป รูปที่10มีกี่รูป100รูป โอเคเดี๋ยวดูรูปต่อไปกัน ก็บอกว่าพิจารณาจำนวนสามเหลี่ยมสีฟ้าและสามเหลี่ยมสีส้มในรูป เขาถามหารูปที่5จะมีสามเหลี่ยมสีฟ้าและสามเหลี่ยมสีส้มอย่างละกี่รูปถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราคิดทีละอันก่อน เขาอยากรู้รูปที่5รูปที่5อันนี้เราพิจารณาสีฟ้าก่อนนะเอาสีฟ้า สีฟ้ารูปที่1มีเท่าไหร่1รูปสีฟ้า รูปที่2ก็เป็นอะไร2บวก1ได้3ได้3รูปที่3ล่ะ1 2 3 3บวก2ได้5บวกอีก1เป็น6รูปที่4ล่ะมีสี รูปสามเหลี่ยมเนี่ย สีฟ้ากี่อันก็มี1 2แถวนี้มี2นะอันนี้ก็3อันนี้เป็น4 4บวก3เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก1เป็น10นี่คือรูปสีฟ้าฉะนั้นสังเกตอะไรไหม ถ้ารูปที่1มันมีแค่1ใช่ปะรูปที่2คือตัวนี้ มีแค่2ชั้นรูปที่3ก็มี3ชั้นรูปที่4ก็คือมี4ชั้นดังนั้นรูปที่5เราก็ไล่คือ1 2 3 4 5บวกกัน5บวก3บวก2ได้10และเหลือ4กับ1ก็เป็น15ดังนั้น สามเหลี่ยมสีฟ้าเนี่ยรูปที่5มีเท่าไหร่15ตัวต่อไปเราจะมาคิดสีส้มกัน ลบก่อน ขอเวลาลบแป๊บหนึ่ง ต่อมาสีส้ม สีส้มใช่ปะ รูปที่หนึ่งรูปที่หนึ่งมีตัวนี้สีส้มกี่อัน แถวแรกก็คือ1 2ดังนั้นรูปที่1ได้สีส้มคือ3รูปที่2มีสีส้มกี่อันแถวแรกคือ1 2 3 3บวก2บวก1เป็น6รูปที่2ได้6ทีนี้มาดูรูปที่3กันตัวนี้ก็เป็น1 2 3 4บวกกัน4บวก3ได้7 7บวก2ได้9บวกอีก1เป็น10รูปสีส้มรูปที่4ก็คือมี1 2 3 4ตัวนี้มีเท่าไหร่5บวกกัน 5บวก3บวก2ได้10ใช่ไหม ทีนี้เหลือ4กับ1ก็เป็น14รูปที่4มีสามเหลี่ยมสีส้ม14รูป เห็นไหม สังเกตไหมเกิดอะไรขึ้น รูปที่1เนี่ย มันมี2ชั้น รูปที่2มีกี่ชั้น3ชั้น รูปที่3มีกี่ชั้น4ชั้น รูปที่4มีกี่ชั้น5ชั้น ดังนั้นรูปที่5มีกี่ชั้นล่ะ6ชั้น มันเพิ่มทีละ1 2 3 4 5 6ฉะนั้นบวกกันตามปกติ6บวก4ได้10 5บวก3บวก2ได้10แล้วก็บวกอีกเศษ1ดังนั้นมีค่าเท่ากับ21ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมสีส้มมีรูปทั้งหมดเท่าไหร่21รูปตอบค่ะ พิจารณาจำนวนก้านไม้ขีดในแบบรูปเขาอยากรู้ว่ารูปที่10จะมีก้านไม้ขีดทั้งหมดกี่ก้านเขาอยากรู้นะก้านไม้ขีดฉะนั้นรูปที่1เนี่ยมันต่อกันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะใช้ก้านไม้ขีดกี่รูปมาดูกัน ฝั่งนี้เท่าไหร่1ฝั่งนี้1ฝั่งนี้1ฝั่งนี้1ดังนั้นใช้ก้านไม้ขีดกี่อันถึงจะได้รูปที่1 4อันหรือเราถ้านักเรียนจำได้ความยาวรอบรูป ก็คืออะไร ทุกด้านบวกกัน ใช้สูตรนี้ได้ ด้านนี้มีเท่าไหร่ล่ะ2ด้านนี้มีเท่าไหร่ล่ะ2ด้านนี้มีเท่าไหร่ล่ะ2ด้านนี้ล่ะ2แล้วก็คือจะได้ตัวนี้ใช่ปะ ตัวนี้รูปที่1รู้แล้วได้4รูปที่2ได้เท่าไหร่ รูปที่2ก็คือ2บวกกัน4ครั้งได้8จบไหม ไม่จบแต่พอดีมันมีก้านไม้ขีดแบ่งกึ่งกลางอีก นี่ไงแบ่งอีก สีแดงเส้นแรกตัวนี้ก็คือ2ฝั่งนี้ก็คือ2ใช่ไหมบวกกัน8บวก4ได้เท่าไหร่12นี่คือรูปที่2ฉะนั้นมาดูรูปที่3กันฝั่งนี้ยาวเท่าไหร่ล่ะใช้ไม้ขีด3อันฝั่งนี้ล่ะ3ฝั่งนี้ล่ะ3ฝั่งนี้ล่ะ ใช้3 3บวกกัน4ครั้งได้เท่ากับ12บวกกับเส้นกลางอีกอันนี้ได้เท่าไหร่ล่ะ3ฝั่งนี้ล่ะ3ใช่ไหมฝั่งนี้ล่ะ3ฝั่งนี้อีกล่ะ3มีอยู่4อันก็คือบวกกับ12ก็จะได้เท่ากับรูปที่3มีค่าได้เท่าไหร่24ทีนี้รูปที่4ล่ะ รูปที่4ฝั่งนี้คือเท่าไหร่4ฝั่งนี้ล่ะ4ฝั่งนี้ล่ะ4ฝั่งนี้ล่ะ4ใช่ปะ4บวกกัน4ครั้งได้16นะ บวกด้วยตัวนี้ ก็คือเส้นกลางตัวนี้ได้เท่ากับ4เส้นกลางนี้ล่ะ4เส้นกลางนี้ล่ะ4 3ครั้งแล้วนะ เส้นกลางนี้ล่ะ4เส้นกลางนี้ล่ะ4เส้นกลางนี้ล่ะ4โอ้โห4ทั้งหมดกี่อันครั้งเนี่ย6ครั้งใช่4 6 24บวกกัน ก็จะได้40รูปนักเรียนเห็นความสัมพันธ์ไหมถ้าเขาถามโจทย์หารูปที่10รูปที่10นะ เอาตัวนี้ก่อนรูปที่10แสดงว่ามีด้านยาวตัวนี้เท่าไหร่10ด้านนี้ล่ะ10ด้านนี้ล่ะ10ด้านนี้ล่ะ10บวกกันได้เท่ากับ40ถูกไหมอันนี้คือรูปที่10พอรูปที่1มันมี1ช่องรูปที่2มี2ช่องรูปที่3มี3ช่องรูปที่4มี4ช่องดังนั้นรูปที่10ก็คือ10ช่องและไอ้ไส้กลางล่ะ ไส้กลางมันต้องมีกี่อันล่ะ ถ้าไส้กลางรูปที่2เนี่ยตัวนี้มีแค่อันเดียว เดี๋ยวเปิด point นะ ตัวชี้เอาใหม่ นักเรียนสังเกตไหมตัวเส้นกลางตัวนี้ถ้าเป็นรูปที่2ก็มีแค่อันเดียวรูปที่3ล่ะมีกี่อัน2อันรูปที่4มีกี่อันเส้นตั้ง3อันใช่ไหมดังนั้นรูปที่10มีกี่อัน ต้องมี9อัน ต้องมีอยู่เนี้ย9อัน ถูกปะ แต่มันยาวเส้นละต้องเป็นอะไร10 10คูณ9ก็บวกอีก90ถูกไหม และเส้นแนวนอนล่ะมีกี่อัน เส้นแนวนอนก็มีอีกเท่าไหร่9อันก็บวก90ดังนั้น เราก็จะได้เท่าไหร่90บวก90ได้180บวกอีก40ใส่0 8บวก4ได้12ทด1 220ก้านตอบ220ก้านโอเค พิจารณาจำนวนลูกบาศก์ ในแบบรูปโจทย์ถามหาว่ารูปที่8จะมีลูกบาศก์ทั้งหมดกี่ลูกใช่ปะฉะนั้นเราต้องดูความสัมพันธ์ของ4รูปนี้ก่อน รูปที่1มีลูกบาศก์กี่รูปง่ายมาก1รูป รูปที่2ล่ะพอดีมันมี2ชั้นให้นักเรียนคิดทีละชั้น ชั้นที่1เนี่ยมีกี่ลูก1ลูก ชั้นที่2ล่ะมีกี่ลูก จำสูตรได้ไหมสี่เหลี่ยมจัตุรัสสูตรว่ายังไง พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ ด้านคูณด้านใช่ไหม ด้านนี้มีเท่าไหร่ล่ะ 2 ด้านนี้เท่าไหร่ 2 2คูณ2ได้ 4 ดังนั้นรูปนี้ก็คือ1บวก4ได้เท่ากับ 5 รูปที่ 3 ล่ะ ชั้นแรกมีกี่ลูก ลูกบาศก์กี่ลูก 1 ลูก ชั้นที่ 2 ล่ะ ด้านนี้ก็คือ 2 ด้านนี้คือ 2 2คูณ2ได้ 4 ชั้นที่ 3 ด้านนี้มีกี่ลูก 3 ลูก ฝั่งนี้มีกี่ลูก 3 ลูก 3คูณ3ได้ 9 ดังนั้นรูปที่ 3 มีสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ทั้งหมดเท่าไหร่ก็คือ9บวก4บวก1ได้ 14 ต่อมา ชั้นที่ 4 รูปนี้ก็คือ 1 รูปนี้คือเท่าไหร่ล่ะ2คูณ2ใช่ปะ เท่ากับ 4 รูปที่ 3 ล่ะ3คูณ3เท่ากับ 9 รูปที่ 4 ล่ะ4คูณ4เท่ากับ 16 ฉะนั้นบวกกัน1บวก4บวก9บวก16ได้ 30 รูป 30 ลูกบาศก์ ทีนี้โจทย์ถามหารูปที่ 8 รูปที่ 8 มีกี่ชั้นล่ะ มันก็ต้องเป็น 8 ชั้นใช่ไหม ฉะนั้น มีทั้งหมด 8 ชั้น ชั้นที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชั้น เรารู้แล้วชั้นแรกยังไงก็ได้เท่ากับ 1 ชั้นที่ 2 ล่ะ ก็คือ2คูณ2เนี่ยความสัมพันธ์2คูณ2เท่ากับ 4 ชั้นที่ 3 ล่ะ ก็เป็นอะไร3คูณ3เท่ากับ 9 ชั้นที่ 4 ล่ะ4คูณ4เท่ากับ 16 ชั้นที่ 5 ก็คือ5คูณ5เท่ากับ 25 ชั้นที่ 6 ล่ะ6คูณ6เท่ากับ 36 ชั้นที่ 7 ล่ะ7คูณ7เท่ากับ 49 ชั้นที่ 8 ล่ะ8คูณ8 64 ฉะนั้นเอาตัวพวกนี้ เอาตัวพวกนี้ตั้งแต่แรกเนี่ย บวกกันก็จะได้เป็น รูปที่ 8 มีทั้งหมดกี่รูป 204 รูป ตอบ 204 รูป เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำแบบหัดดูนะ